มาแล้วครับ อันนี้ แอล พี เอฟ เปิดดูก่อนเนาะ ใบเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องครับ ใบเสร็จจากบริษัทอินดีมกรุ๊ปนะครับ นะครับ
ไม่บอกราคา
ใบเสร็จถูกต้อง พี่น้องดู เป็นตะกร้าเลยครับพี่น้องครับ นี่ก็แพ็กมา แอล พี เอฟ ได้อะไรมั่ง หุ้นสองร้อย ได้หุ้นสองร้อย ได้ พอยอีกพันห้า ประกันชีวิตอีกหนึ่งแสนบาท หุ้นสองร้อยหุ้นนี่ พี่น้องได้ไหนได้จากอินดีมโฮลดิ้ง พอได้จากอินดีมโฮลดิ้งเสร็จพี่น้องมาทำอะไรครับ จำได้ไหมก็บอกว่าห้าอย่าง
ครีมกันแดดไม่มี
ไม่ว่าจะเป็น เกี่ยวกับเรื่องคริปโต ตลาดคริปโต เกี่ยวกับด้านการแพทย์ เกี่ยวกับด้านกัญชา เกี่ยวกับผู้สูงอายุโอ้หลายอย่าง นะครับ รายละเอียดตรงนี้ พี่น้องก็เข้ามาศึกษาเรียนรู้ อืม วันนี้ก็เรียกว่า ก็ ถ้าจะเปรียบเทียบทางขบวนรถไฟ เราก็สามารถทันขบวนเขาได้ ก็คือหมายความว่าเขาให้โปรโมชั่น ปกติมัน สามหมื่นเก้าพัน แต่เราได้ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ก็โอเค นะครับก็ยังมีโอกาสได้ ช่องทาง ช่องทางการเพาะเมล็ดเศรษฐีการเป็นเศรษฐี เนาะพี่น้องเนาะ
ไม่มีครีมกันแดด
สวัสดีตอนเช้าครับผมหมวดอูครับชื่อจริงชื่ออุทัยแก้วสมบัติครับ เดี๋ยวตอนซื้อซ้ำไง ครับ ชื่อจริงชื่ออุทัยแก้วสมบัติ พี่น้องที่ติดตามในช่องเฟซ ก็พิมพ์คำว่าอุทัยแก้วสมบัติถ้าในช่อง YouTube ก็ หมวดอูรู้ทางรวย นะครับพอดีก็ ตัวนี้ได้สินค้าจาก แอล พี เอฟ มา ได้หลายอย่างไม่ว่าตัวจะเป็นตัวสกินแคร์ ไม่ว่าจะเป็นตัวอาหารเสริม นะครับ ตัวสกินแคร์ตัวอาหารเสริมไว้หลายอย่างนะครับอยู่ในนั้น เอาละทีนี้ ก่อนพี่น้องจะไป ว่าการเพาะเมล็ดเศรษฐีแล้วผมได้ตัวนี้มาก็คือ มันเป็น อีกหน่วยหน่วยธุรกิจหน่วยหนึ่งหน่วยทางที่เราก็เรียกว่า ช่องทาง ช่องทางในการที่จะเราเดินทางสู่ การเป็นก็เรียกว่าสิ่งที่เป็นใหม่ ใหม่ก็คือหมายความว่าเราต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจากภายในเรา จากภายในก่อนแล้วแผนการมาพอแผนการมาผลลัพธ์เป้าหมายว่ากัน เราต้องโฟกัสให้ถูก ถ้าบางคนโฟกัสไม่ถูกฉันไปเป้าหมายเลย แต่ภายในตัวเองไม่เปลี่ยนคำว่าภายในไม่ไม่เปลี่ยนหมายความว่าเราต้องเปลี่ยนจากภายใน จิตใต้สำนึกจิตใจสมองเราเราคิดว่าเราเป็นไงครับ ใช่ สมัยก่อนเราไม่ได้ร่ำเรียนมาเราไม่รู้แต่พอเราไปเรียนมาหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ก็ทำให้เราเข้าใจ ตรงนี้บางคนก็ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจได้ไงครับ ขยัน ไม่ถูกที่ทำงานเป็นยี่สิบปีสามสิบปีแปดสิบปีรวยไหมไม่รวยครับ แต่ขยันถูกที่ครับ สามถึงห้าปี พี่น้องเป็นเศรษฐีแน่นอน หลายๆคนที่อยู่ในเนี้ยอยู่ใน อินดีมโปรเจกต์เนี่ย ที่มีคุณก้องเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้าน และให้โปรโมชั่นเมื่อกี้ ที่ผมมาเมื่อกี้ ให้เดือนเนี้ย สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย เมื่อกี้ ก็คือคนที่ให้ เขาให้เพราะอะไร เขาให้พวกเราเพื่อที่เราจะประสบความสำเร็จ แล้วการให้มันเป็นอะไรครับ เป็นการเริ่มต้นด้วย ความรวย รวยด้วยการให้มีอะไรบ้าง เอาไปทั้งหมดเลยครับยี่สิบข้อ เนาะ ง่ายๆเลย บางคนจดทันก็จดจดไม่ทันก็ไม่เป็นไรฟังย้อนหลังได้ เริ่มต้น ความร่ำรวยด้วยการให้ อย่างที่หนึ่งอะไรครับ อย่างที่หนึ่งก็เรียกว่าให้ความรู้ ความรู้อะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เศรษฐีชี้ทางรวยให้ความรู้ทางด้านการเงิน ให้ความรู้ทางด้านตัวสินค้าให้ความรู้ด้านสกินคงสกินแคร์เยอะแยะ นี่อย่างที่หนึ่ง อย่างที่สองให้ตัวอย่าง ตัวอย่างสวัสดีครับคุณครูชบาภัยครับสวัสดีครับหลายๆคนไม่ได้ทักทายต้องขอโทษขออภัยด้วย มีคุณครูชบาภัยคุณสุพรรณิกาโอ้ท่านมหาเศรษฐีทั้งนั้นเลย มีคุณสุกัญญาครับ หลายๆคนเข้ามาขอบคุณนะครับที่มาให้กำลังใจ นะครับนี่ก็คือการให้เหมือนกัน คุณครูชบาภัย คุณพี่สุพรรณิกา คุณพี่สุกัญญาก็คือการให้อะไรครับ ให้ไม่ว่าจะเป็นให้ความเคารพให้เกียรติ อยู่ในไหนอยู่ในข้อที่สิบสี่เอาล่ะ ข้อที่สองให้ตัวอย่าง ตัวอย่างตัวนี้ก็คือตัวเกียร์ X Plus ตัวเกียร์ X Plus ตัวนี้ก็คือ อาหารเสริมตัวหนึ่ง ที่มีประสิทธิภาพที่สุดยอดมากคืออะไรครับพี่น้องครับจำง่ายๆครับ สร้างภูมิต้านทาน ต้านโควิดต้านมะเร็ง จำง่ายๆสามข้อนี้แหละ สร้างภูมิคุ้มกันต้านโควิดต้านมะเร็ง ทำไม ก็ผมกับภรรยาผมกินอยู่ ถ้าไม่กินปานนี้ครับโควิดเอาไปแล้ว อืม ก็กินอยู่ พอกินอยู่แต่ถามว่า มันมีโอกาสติดไหมมีแต่มันติดลำบาก คุณโอมผู้บริหารคนหนึ่งก็บอกว่ามันมีโอกาสติดแต่ติดลำบากแต่ถ้าเรากินแล้วมันก็จะสร้างภูมิคุ้มกัน ก็เรียกว่าสร้างเสื้อเกราะ หุ้มไว้พี่น้องสังเกตไหมไม่ว่าคุณหมอคืออะไรที่เขาใส่ชุดกาวอ่ะ ใส่ชุดกาวก็คือใส่เสื้อเกราะ เหมือนกันตัวนี้เรากินเข้าไปก็เป็นการสร้างเกราะไง เออเป็นการสร้างเกราะเกราะสุขภาพเรานั่นแหละเออเมื่อเราสุขภาพดีเราก็สามารถที่จะมีโอกาสที่ จะทำมาหากินต่อไปได้เอาอย่างที่สามครับ ให้ความคิดเห็น ให้ความคิดเห็นผมก็ถามว่าเพาะเมล็ดเศรษฐีที่อินดีมนี่ เป็นการให้ความคิดเห็นนะครับ เอาทำไมคุณยศเกือบห้าสิบล้านล่ะครับ ทำไมคุณโอสมิธบุญชัยยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าล้านล่ะก็ทำยังไง หลายๆคน คุณสุภานิกาเย็นทรัพย์รู้สึกจะห้าหกล้านมั้งผมไม่แน่ใจประมาณนี้เกือบสิบล้านแล้ว นั่นก็ทำยังไง นั่นก็คือให้ความคิดเห็น ว่าเขาเข้ามาเพาะเมล็ดอินดีมเพาะเมล็ดเศรษฐีแล้วเขาสามารถเป็นเศรษฐีก็คือให้ความคิดเห็น อย่างที่สี่ ให้ความจริงใจ ให้ความจริงใจหมายความว่าไงครับ ผมกินแล้วมันเห็นผลมันได้ดีผมถึงมาบอก ไม่ใช่ผมทึกทักมาแล้วมาคุยมาพูดไม่ใช่ครับ นี่ครับทำให้ผม ครอบครัวผมอยู่รอดปลอดภัย ไอ้โควิด สิบเก้า นี่แหละ บางคนก็ต้องไปรอวัคซีนบางคนไปรอ ไป เขาเรียกว่าใส่ชื่อเข้าไปแล้วยังมีโอกาสยังมาไม่ถึงก็ต้องรอไปอีก จังหวะที่รอคุณพี่ต้องกินข้าวไหมกิน คุณพี่ต้องทำงานไหมทำ ถ้าไปบางที่เป็นครับยังมาไม่ถึงก็ต้องเสียเวลาอีกเออนั่นแหละสิ อย่างที่ห้าให้คำแนะนำ ให้คำปรึกษาเอ้า ให้คำแนะนำให้คำปรึกษายังไงอ้าวพี่น้องครับ ถามว่าถ้าไม่มีคำแนะนำให้คำปรึกษานี่โอ้ไม่ได้เลย ปัจจุบันเนี้ย การพี่น้องที่จะเข้าไปไหนครับ เข้าไปใน แอล พี เอฟ เนี่ย สมัยก่อนมันเข้าไปซื้อง่ายแต่ปัจจุบันพี่น้องต้องไปครับ เข้าไป ดับเบิลยู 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 ดอท ช็อป อินดีม ดอท มี เข้าไปเสร็จพี่น้องก็ต้องดูรายละเอียดให้ดี พี่น้องก็ต้องดูในก็เรียกวิดีโอที่เขาส่งมาให้ ดูให้ดีครับถ้าดูไม่ดีเลยครับ ยี่สิบรอบ มันก็คาอยู่นั่นแหละแต่ถามว่าระบบดีไหมดี แต่เราดูไม่ดีพอเราดูไม่ดีไปครับอย่าไปโทษคนอื่นเราต้องโทษตัวเราให้คำปรึกษาให้ความรู้ว่าเอาจะทำอย่างนี้จะทำวันละสี่ร้อยถึงสี่หมื่นทำยังไงเนี่ยให้คำปรึกษา อย่างที่หกครับ ให้เลยครับ ให้สิ่งของ ให้สิ่งของให้สินทรัพย์ ให้สิ่งของให้สินทรัพย์อาจจะเป็นอะไรครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง อาจจะเป็นสิ่งของเล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นของขวัญก็ได้ ก็เรียกว่าให้กำลังใจ อย่างที่เจ็ด ให้ความช่วยเหลือล่างด้านกำลังกาย กำลังกายอันไหนที่จับเหลือช่วยเหลือได้เราก็ไปช่วยกัน นะครับช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นโยโต๊ะเข้าองค์โอ้ยเร็วเยอะแยะนะครับให้ได้ อย่างที่แปดให้ความช่วยเหลือด้านกำลังใจใช่ครับ บางคนอยู่ไกลกัน ก็ให้กำลังใจนะ ส่งนู่นส่งนี่ให้ให้กำลังใจกัน นะครับอย่างที่เก้า ก็ให้ความห่วงใยเหมือนกัน ช่วงที่ผมเข้าโรงพยาบาล ต่อมลูกหมากโต ความห่วงใยญาติพี่น้องไม่ว่าจะเป็นฝ่ายภรรยาภรรเมียภรรยาผมก็ห่วงใย ฝ่ายฝ่ายผมก็เขาก็ห่วงใย เขาก็เป็นห่วงก็ต้องโทรมาถามนู่นนี่อาการเป็นยังไงคืบหน้าเป็นยังไง หมอให้ยงให้ยาไหมอย่างงู้นอย่างนี้เยอะแยะก็เรียกให้ความห่วงใย เอาอย่างที่สิบครับ ให้การยอมรับ ให้การนับถือ ผมก็ต้องขอขอบคุณหลายๆคนที่เข้ามาฟัง เข้ามาดูแล้วกดไลค์กดแชร์ให้นี่ก็เรียกว่าให้การยอมรับ ให้การนับถือ ผมก็ให้การนับถือหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นคุณครูเจ้าบาภัยไม่ว่าจะเป็นสุพนิกาไม่ว่าจะเป็นพี่สุกัญญาหรือหลายๆคนที่เข้ามาอยู่ตอนนี้หรือมาดูตอนหลังที่กดไลค์กดแชร์ให้ ผมก็ต้องกลับย้อนกลับไปก็ไปตอบคำถามก็ไปให้ความรู้ให้ความคิดให้แง่คิด ใช่ครับมันเกิดอะไรครับเขาเรียกว่าเกิดสายสัมพันธ์เกิดสารสัมพันธ์ ใช่ พอเกิดอะไรเกิดความชอบพอชอบต่อไปก็ไปครับก็ชื่นชมพอชื่นชมก็เกิดจากการช่วยเหลือ อืมมันเป็นศาสตร์มันเป็นศิลปินอ่าศิลปะ เขาเรียกเป็นยุทธศาสตร์ยุทธศิลป์อีกอย่างหนึ่งนะครับพี่น้องครับเอาต่อไปก็ต้องอะไรครับ ข้อที่สิบเอ็ดให้การปกป้อง ปกป้องยังไงหมายความว่าบางคนที่เขามาอะไรครับ เขามาใส่ร้ายป้ายสีเขามาอย่างงู้นอย่างนี้เราก็อธิบาย อย่างนี้นะอย่างนี้นะเป็นเหตุเป็นผลนะ ถูกกฎหมาย ทำง่าย ได้ไวได้เยอะถ้าไม่ถูกกฎหมายเป็นไงครับ ป่านนี้ ผมกับคุณก้องเป็นไงครับ แล้วคุณก้องก็เป็นคนในสื่อ เขาทำอะไรก็ต้องถูกต้อง ถูกต้องหมายเขาว่าไงครับ ถูกต้อง ดีกว่าถูกใจนะเหมือนกัน ผมก็ต้องถูกต้องถ้าไม่ถูกต้องอีกไม่กี่ปีจะเกษียณตัวเองจะไปเข้าคุกเหรอไม่เอาครับ เพราะฉะนั้นครับถูกต้องก่อน ค่อยมาถูกใจทีหลัง อ่าต่อไปครับข้อสิบสองให้ความเมตตา ให้ความเมตตาให้ความเอ็นดูบางคนเข้าระบบไม่เป็นทำไงอย่างงู้นอย่างนี้ให้ความเมตตาเขาบอกเขาให้ความกรุณาเออ บางคนก็เออโพสอย่างนี้ถูกไหมโพสอย่างนี้ถูกไหมเราก็ให้คำปรึกษาอย่างงู้นอย่างนี้นะต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะ ข้อที่สิบสี่ ให้ความเคารพให้เกียรติ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร การให้ความรวย โดยการให้ ข้อที่สิบห้า ให้ความเคารพความศรัทธา ใช่ ทุกคนก็เคารพทุกคนก็ศรัทธาเพราะคุณก้องเขาบอกว่าไงครับ ความสำเร็จของพี่น้องคืองานของเรา เราศรัทธาเขาเพราะอะไร เขาเป็นบุคคลในสื่อเขาเป็นบุคคลที่จริงใจกับพวกเรา ผู้ง่ายคือทุกสิ่งทุกอย่างเขาอยากจะให้อะไร หลังจากที่คุณก้องเข้าไปสำรวจบุคคลที่ประสบความสำเร็จมาแล้วครับ สองพัน กว่าคน รู้เลยว่าบ้านของเรามีของดีเยอะแยะ เมื่อมีของดีเยอะแยะขาดตรงไหนครับนี่ ขาดการประชาสัมพันธ์ เมื่อขาดประชาสัมพันธ์ครับเขาก็เลยเปิดโอกาส วันที่หนึ่งกรกฎาคมปีหกหนึ่งก็เลยมาเปิดบริษัทอินดีม แล้วตอนนี้การพัฒนาเมื่อเข้าปีที่สามจะเข้าปีที่สี่เขาก็มองเห็นโอกาสว่าทำไงจะให้บริษัทเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองตลอดไป เขาก็นำบริษัทเนี่ยเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เมื่อจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์พี่น้องครับ ถ้าพี่น้องไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องหุ้น พี่น้องก็จะงงแต่ถ้าพี่น้องศึกษาเรียนรู้โอ้สุดยอดเพราะอะไร โรเบิร์ตคิโยซากิ ไม่ว่าโรเบิร์ตคิโยซากิไม่ว่าจะเป็นคุณทรัมป์หรือหลายคนก็บอกว่า ถ้าคุณได้กิจการของคุณดีแล้ว สิ่งที่กิจการต่อไปก็คือเอากิจการของคุณไปขายให้มหาชน เมื่อกายขายให้มหาชนไปครับไม่ว่าใครก็ถือได้ ต่างประเทศใครๆก็ถือได้ถือได้เพื่ออะไรเมื่อถือได้ไปเลยครับเกิดอะไรครับ เกิดการกระจายรายได้เมื่อเกิดการกระจายรายได้ครับ แล้วรายได้จากไหน จากพี่น้องที่ก็เรียกว่าระดมทุน เอาสตังมาซื้อสินค้า พอซื้อสินค้าไปเสร็จไปเขาก็บริหารจัดการว่า จะปันผลยังไง แต่ละหุ้นปันผลยังไง หรือถ้าคนไม่ปันผลบางคนก็ขายกำไร ขายกำไรสมมติว่าหุ้นตัวนี้เอาหุ้นตัวดอเด็กเนี่ย เข้าไปในราคาห้าสิบตังค์มันขึ้นสองบาทสามบาทบางคนก็เทขาย แต่บางคนไม่เทขายครับหกเดือน หรือประมาณสามเดือนก็ปันผลทีนี้ก็แล้วแต่ นี่ก็คือสิ่งที่เขามองเห็นอนาคต สิ่งที่สุดยอดมากเลยเอาต่อไปแหละครับ ข้อที่สิบหก ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจ ถูก ทำไม คุณยศเขาบอกผมแล้วผมคุณยศรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่าไม่ครับ คุณยศเป็นคนแนะนำผม เขาก็แนะนำว่านี่นะลึกยี่สิบชั้นลึกนะอย่างงี้หนึ่งแตกสองงี้งี้เสร็จปั๊บอย่างเงี้ยครับ ผมไปเชื่อตรงไหนครับ ยี่สิบชั้นลึก แล้วผมไปเชื่อว่าคุณยศเขาเป็นคนจริงใจ เขาเป็นผู้นำนะครับถึงบางสิ่งบางอย่างเขาจะทำธุรกิจบางสิ่งบางอย่างเขาล้มเหลวมาไม่เกี่ยว แต่ที่ผมมองเห็นก็คือเขาเป็นคนที่จริงใจ เป็นคนที่พูดง่ายคือมีความมุมานะมีความมุ่งมั่น โอเค ผมก็ไว้ใจ พอผมเชื่อใจเองครับ คุณยศแป๊บเดียวจะห้าสิบล้านแล้ว พูดง่ายผมแป๊บเดียวก็ครึ่งล้านตามเขา เออ ถึงผมจะทำมั่งไม่ทำมั่งเขาว่าทำมั่งไม่ทำมั่งหมายความว่าไง ผมข้าราชการ งานประจำก็เยอะแยะเลย ก็แบ่งเวลาบางสิ่ง มีเวลามาก็มาแบ่งปันให้ ข้อสิบเจ็ด ให้อภัย บางคนอาจจะคิดผิด ถ้าคนที่คิดเป็นโอ้มันอาจจะเป็นแชร์ลูกโซ่มันอาจจะเป็นนั่นอาจจะเป็นนี่ให้อภัยเขาครับ เขาไม่เข้าใจ พอเขาไม่เข้าใจเสร็จเราก็ค่อยอธิบาย ว่าการเป็นแชร์ลูกโซ่มันเป็นยังไงการเป็นนู่นเป็นนี่เพราะอะไรเพราะบางคนไปเจอแต่สิ่งที่ลบมาพอลบมาเสร็จปั๊บก็ใส่ลบเราครับไม่เป็นไรครับให้อภัยเขา พอให้อภัยเขาเสร็จเราก็อธิบาย ไม่ต้องไปเถียง เถียงยังไงท่านก็ไม่ชนะท่านมีแต่แพ้ แต่ท่านต้องคอยตามเขา พอคอยตามเสร็จแล้วก็ค่อยถามเหตุผลให้เขาอธิบายเป็นข้อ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 พออธิบายเสร็จว่าข้อนี้มันเป็นอย่างนี้ข้อนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ในความคิดของเขา แล้วเราค่อยแทรก แทรกจุดว่าเออมันตังนี้มันอย่างนี้มันอย่างนี้ ถ้าเป็นแชร์กฎหมายเขาไม่ยอมรับ แต่นี่กฎหมายยอมรับเพราะอะไรเพราะมันมีสินค้ามันมีตัวบริษัทมันมีตัวบุคคลมันมีองค์กรมันมีระบบทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างเนี้ย ไม่ต้องไปเถียงเขา แต่ฟังให้เขาพูดมากๆพอเขาพูดมากเสร็จปั๊บพอเสร็จปั๊บแล้วเราค่อยๆอธิบายทีละข้อก็เรียกว่าแก้ปัญหาทีละจุดไป เอาต่อไปครับ ข้อที่สิบแปด ก็ให้รางวัล ให้รางวัลนะครับบริษัทอินดีมทุกศุกร์ ทุกศุกร์ให้รางวัลก็คือโบนัส โบนัสแต่ละวันที่พี่น้องไปสามารถสร้างสร้างผลงานในการที่พี่น้องประชาสัมพันธ์แล้วมีหลายๆคนมาซื้อกิจการไป มาเป็นเครือข่ายผู้บริโภคพี่น้องก็ได้รางวัลไป ได้รางวัลไหนหลายๆอย่างจากการบริโภคซ้ำอีกวันที่หนึ่งวันที่สิบหกก็ได้อีกสำหรับบุคคลที่โชคดี สามตัวท้ายเป็นตรงกับเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งหรือเลขหน้าเลขข้างเคียงเลขหลังก็แล้วแต่นั่นก็คือให้รางวัล ข้อที่สิบเก้า ให้ความเข้าใจ เข้าใจว่าบุคคลนี้เขามีแนวความคิดอย่างนี้ บุคคลนี้มีแนวความคิดก็คือแต่ละคนมีพื้นฐานต่างกันไหมต่างกัน นิ้วมือห้านิ้วยังยาวไม่เท่ากันเลย ครอบครัวเดียวกัน พูดง่ายคือบ้านผม มีลูกเจ็ดคน ทำไมไม่เป็นตำรวจหมดล่ะเออ ทำไมบางคนต้องไปเป็นวิศวกรทำไมบางคนต้องเป็นคุณครูทำไมอีกสองคนเป็นตำรวจแล้วอีกสองคนสามคนทำไมเป็นแม่บ้านล่ะ ทำไมไม่ไม่เป็นตำรวจเหมือนกันนั่นน่ะสิ ก็คือต้องให้ความเข้าใจ ข้อที่ยี่สิบข้อที่สำคัญที่พี่น้องให้แล้วพี่น้องรวยก็คือหมายความว่า ให้ความศรัทธาให้ความเชื่อมั่น เราศรัทธา เราเชื่อมั่นว่าบริษัทอินดีมสามารถพาพวกเราไปสู่เป้าหมายได้ เขาเรียกว่ามี vision commitment เขามีพันธสัญญาที่จะพาพี่น้องไปสู่เป้าหมาย ความสำเร็จของพี่น้องคืองานของเรานี่ไง สัญญาที่เขาบอกกับเราไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ให้มาคู่มือเขาก็ให้มา เมื่อให้มาพี่น้องก็ต้องเข้าศึกษาเรียนรู้ นี่คือเบื้องต้น ในการให้แล้วพี่น้องร่ำรวย นะครับเล็กๆเล็กน้อยจากผมหมวดอู ชื่อจริงชื่ออุทัยแก้วสมบัติก็ขอขอบคุณ หลายๆคน ที่เข้ามาให้ความกำลังเขาเรียกว่าให้กำลังใจให้ความเชื่อมั่นให้การนับถือมาแสดงความคิดเห็น แล้วก็ต้องขอขอบคุณหลายๆคนที่พี่น้องที่กดไลค์กดแชร์ให้ นะครับและหลายคนที่ติดตามอยู่ว่าวันนี้ผู้หมวดจะมาอะไรให้จะมาอะไรผู้ง่ายคือเราเป็นผู้ให้เราทำแล้วไงครับ เราทำแล้วมีความสุข สิ่งเราทำเรามีความสุขมันก็จะเกิดพลัง พอเกิดพลังเสร็จปั๊บไอ้ผลลัพธ์ทีหลัง ค่อยว่ากัน ยังไงมันก็ได้ ขอให้เรามีความเชื่อมั่นมีความศรัทธาสร้างวินัย ทำบ่อยๆมันก็จะเกิด skill พอเกิด skill ก็เหมือนพี่น้องขึ้นบันได พี่น้องขึ้นทีละขั้นทีละขั้น อย่าขึ้นทีละสิบขั้นครับขาจะฉีก เหมือนกัน เป้าหมายพี่น้องต้องทำทีละเป้า เหมือนกันการอ่านหนังสือพี่น้องต้องอ่านทีละบรรทัด ไม่ใช่ได้เปิดสิบหน้าอ่านเปิดสิบหน้าพี่น้องจะรู้เรื่องไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นแต่ละอย่าง ค่อยๆทำ กินข้าวพี่น้องยังกินทีละคำเลย มีไหมคนไหนกินข้าวกินเป็นกะละมังครับ ถ้ากินเป็นอย่างนั้นก็เรียกหมูแล้วครับไม่ใช่คนครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องเป็นมนุษย์เป็นบุคคลที่ฉลาด กินทีละคำกินทีละอย่างทำทีละอย่างทำทีละเล็กเมื่อทำทีละอย่างทีละเล็กเสร็จแล้วให้รางวัล ให้ความสำเร็จทีละขั้นทีละตอน วันนี้ หลายๆคนจงโชคดีมีเงินล้าน พี่น้องจะอยู่ในบ้านหรือจะออกจากบ้าน ก็ให้เงินล้าน ไหลเข้ากระเป๋า ทุกทุกท่าน ทุกคนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs>